ตีล้อตามชายคลองหรือชายผักเนี่ย มีตัววิ่งออกมากัดนะครับเต็มคำนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น Hunter V6 ครับนี่กับหมายปลาช่อนคลองนะครับ เนื้อยางเหนียวนุ่มชุ่มคอครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ คันที่งัดมาเมื่อกี้ก็จะเป็นคันเนเมซิสพัดจากค่าย Hunter สายจะเป็นสาย PE 2 โคดอสพัดครับ นี่ครับปลาช่อนคลองข้างทางครับ ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ นี่ครับฝากติดตามผลงานด้วยครับ สุดยอดครับ Hunter V6 มันอยู่ตามชายผักนี่ครับ มีตัววิ่งออกมากัดเลยครับ ค่อยๆกอไปกอมานะครับ ตัวนี้ไม้เดียวเลยครับ ดุจริงๆครับตัวนี้ ไม้เดียวก็กัดครับ